รู้ไหมว่าหอยสองฝาไม่ได้มีเฉพาะการย่อยภายนอกเซลล์เท่านั้น อย่างที่เด็กๆเรียนกันมานะครับว่าสัตว์ที่มีท่อทางเดินอาหารสมบูรณ์หรือ complete digestive tract จะมีเฉพาะการย่อยอาหารภายนอกเซลล์เท่านั้น แต่แท้จริงแล้วหอยสองฝา ซึ่งมี complete digestive tract จะมีทั้งการย่อยอาหารภายในเซลล์ และการย่อยอาหารภายนอกเซลล์ครับ ซึ่งอาหารที่ติดอยู่กับเมือก ซึ่งมีลักษณะเป็นสายนะครับ จะถูกนำเข้ามาในกระเพาะอาหาร โดยใช้โครงสร้างพิเศษที่มีเฉพาะในหอยสองฝา เราเรียกมันว่าเป็น crystalline style นะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานของ crystalline style เนี่ย มันจะหมุนรอบๆ gastric shield ทำให้สายของเมือกและอาหารนี้เข้ามาภายในกระเพาะอาหารได้ครับ จากนั้นอาหารที่มีขนาดเล็กที่เข้ามาภายในกระเพาะอาหารนะครับ มันจะตกลงมาในต่อมพิเศษอันนึง ที่เราเรียกว่า digestive gland หรือ digestive diverticulum จากนั้นเซลล์ที่บุอยู่ใน digestive gland หรือ digestive diverticulum จะทำการ phagocytosis กลายไปเป็น food vacuole และย่อยภายในเซลล์โดยใช้ไลโซโซมแบบที่เราเรียนมาเลยครับ